สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวน้อยอีสานบ้านนาทุกคนจ้า มื้อนี้มิวน้อยกับสิพาเข้าป่าคือเก่าจ้าหาเห็ด พี่ไก่เก่าป่าน้องจองห้องไห้ตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้า ไปลุ้นกับมิวหน่อยจ้าว่ามื้อนี้สิมานบ่มื้อนี้เข้าป่าสายๆจ้า สามโมงกว่าแล้วเนาะจ้าไปจ้าไปลุ้นกับมิวหน่อยสิมานบ่จ้าจ้าดอกแรก เห็ดแดงนะจ้า จ้าตัวนี้เห็ดผึ่งดำจ้ะ ดอกงามแห้งจ้ะ เห็ดผึ่งดำจ้ะ จ้ะผึ่งดำอีกดอก นี่จ้ะ เห็ดผึ่งดำ อีกสองดอกจ้ะ อึ๊บ ขา อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งดำใหญ่สองดอกจ้ะ อืมเพิ่งจ้ะ งามแห้งพี่น้อง จ้ะ เห็ดผึ่งดำ จ้ะ ดอกนี้งามแห้งสองดอก ดอกจ้ะ ดอก บานนะจ้ะ ป้าจ้ะพี่น้องเบิ่งเห็ดผึ่งดำจุ่มนี่จ้ะ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้อง ป้าทำไมเพิ่นดอกใหญ่เนาะจ้ะ นี่อีกจุ่มนึงจ้ะ เป็นเงาเลยพี่น้องป้าดเบิ่งได้จ้ะ ทำเป็นดอกใหญ่ จ้า ผึ่งดำสองดอก อืม โอ้ยอึบ ตัดขา ผึ่งดำอีกจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดผึ่งขนาดพี่น้อง อีกดอกนึงจ้ะ ตัวนี้เห็ดบดินจ้ะ ดอกนึงจ้ะ อีกดอก นี่เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เอ้า หัวหลุด เห็ดบดดินจ้ะ ดอกงามขนาด อีกสามดอกจ้ะ พี่น้องเบิ่งเห็ดบดดินดอกนี้จ้ะ <laughs> ป๊าดดอก เบิ่งขาเพิ่น คืองามเลยจ้ะ นี่จ้ะ เจ้าพี่น้องเห็ดผึ้งขาว จุ่มนี้คืองามแท้จ้ะ จ้ะ อืม ดอกหนึ่ง จ้ะ จ้ะ โอ้ยเป็นเงาเลย ว่าแต่ดอกเดียว จ้ะ โอ้ เห็ดกระเถาเปื่อยหมดแล้ว จ้ะ
อัน
อืมบดดินจ้ะ
ย่างเลาะซื่อๆเลย ย่างบ่ทันเห็นสิออก
คืออยู่ดอก สองดอกเห็นไหม ซึ่งก็จ้ะดอก
แต่ละดอกที่ใดยังจั่งสิเหยียบเดะนี่
จ้ะ เห็ดกระหม่องละดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดเบิดล่ะ นี่จ้ะพี่น้องอู้ดอกนี้ยังงามๆอยู่ ดอกดำปืดเลยจ้ะขากับบักยาว แดงนะจ้ะนี่
ข้ายังไม่เห็นสักดอกเลย
แดงนะอีกจ้ะ แดงจ้ะ สองดอก จ้ะพี่น้องเฮ็ดบดดินหมองนี่ก็ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่จ้ะ อืม อืมจ้ะ ตอนสอนแห่งดอก แดงนะโอ้เฒ่าแล้วจ้ะดอกนี้เอาบ่ได้ ตัวนี้เฮ็ดกอใหญ่จ้ะ เฮ็ดกอแดง จ้ะได้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งเฒ่าเฮ็ดแดงนะ ตัวนี้หลังเขียวจ้ะ เฮ็ดแดงนะจ้ะแต่ดอกงามๆพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกจูมเพิ่นจ้ะตัวนี้ จ้ะเฮ็ดบดินจุ่มนี่ แดงนะอีกจ้ะ จ้ะ จ้า จ้ะดอกนี้คืองามจ้ะ แดงนะจ้ะ พี่น้องเฮ็ดได้นี่จ้ะเฮ็ดเผิงขาลายเกิดมองไฟไหม ดอกดำปึดเลยจ้ะ จ้ะเห็ดขาวดินดอกใหญ่แห้ง ว่าแต่เห็ดไข่ เห็ดเฮาก็เริ่มหายาก แล้วพี่น้อง เริ่มเบิดแล้วจ้ะ มื้อนี้ สิเต็มตาบ่ไปลุ้นกับหมิวน้อยเด้อจ้ะ จ้ะ เห็ดผึ้งแดงหลังแตก บนดินจ้ะ นี่เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ จ้ะผึ้งขาลายดอกนี่งามแห้งจ้ะ อีกดอกหนึ่งขนาดว่าเห็ดสิเบิดแล้วก็ ยังมีดอกงามๆอยู่เนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็นเห็ดอยู่บ่จ้ะ
เห็ดอะไรนี่
ดอกงามแห้ง
ไปให้ถ่ายคลิปก่อนค่อยสิเอา
จ้ะ สองดอก
แม่
จ้ะ งามแห้ง อีกสองดอกจ้ะ ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เห็ดเผิ่งขาลายจ้ะสองดอก เห็ดละโงกจ้ะ เอ้ย
เฮ็ดผึ้งอิหยังดอก ขึ้นหน้าบ่ดอก มันบ่ถึงเขาอันนี้
นี่เพิ่นขึ้นล่าเนาะจ้ะหัก จ้ะเพิ่งขาลายสองดอก ดอกนึงจ้ะพี่น้องป๊าดดอก จ้ะพี่น้องอุ้ยผึ่งแดงหลังแตกดอกนี้งามแห้งจ้ะ บรรยากาศเหมือนคืมแห้งจ้ะพี่น้อง ฝนสิตกมาอีกแล้วจ้ะ สิได้พากลับบ้านแล้วจ้ะยานฝนตกน้ำทาง จ้ะมาเบิ่งผลงานมื้อนี้เฮาเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง เต็มตาคือเก่าจ้ะเห็ดผึ่งดำเห็ดผึ่งขาลาย หลายชนิดจ้ะ พิกัดเก่าป่าหนองจองหองไห้ตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะจึงได้มิวหน่อยก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยหลายๆในเด้อจ้าฝนสิตกแล้วจ้ะขึ้นมาอย่างแห้งจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ